หนาฝนลูกพี่หนาฝนธรรมดาก็ลูกพี่ เออ
หน้าฝนหัวหน้า
ให้เข้าใจเรื่องหัวหน้า
กระเทยเท่าไปสาย คนสาด
เฮ้ยเอายึดประตู
ก็จะไปต่อก็จะพ่อจะมีแล้วนะ
โอ้ยลูกพี่เอ้ย นี่ล่ะ เขาว่า โอเคเอาแล้ว โอ้ เอาไปจำเนี่ยเขาคิดอยู่ว่าหันโอ้ยนี่ละเขาว่า อิทธิพลของความรวยน่ะ มันบ่แน่นอนคือความตายเลยลูกพี่
โอ้ยสวัสดีใจนอน
ลูกพี่ครับ
ว้า
ผมบอกแล้วว่าเกิดเป็นคนน่ะอย่าสัมสมทางเพศ มันสิติดเอดส์แล้วก็เอาไปติดผู้อื่นสิเสียเนาะ คุ้มเงาตานั่นน่ะต้องมาติดโรคแล้วก็ป่วย ลูกพี่นะครับ
บอกแล้ว นี่แหละเพิ่นว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ตัดคอมึงสิ ตัดแม่มึงสิมึงเป็นไดโนเสาร์เลย กูกับสอนมึงแต่กูเป็นรอยปอทอง โอ้ย โอ้ย กูกับกู มึงจ่อซอยกันนั่นแหละ
โอ้ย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  ผมก็สิลบ
ถ่านั่งแน่ถ่านั่งแน่จ้า
กรรมการครับกรรมการ
สู้เองที่จะกู กูกลัว กูกลัวจะแสบที่ต้องป่วยน้องกูเลยกูบอกเลย
นักมวยกับไอ้ตายเพราะยังไงสิมาคุ้มล่ำมัน
กูบอกเลยว่า ชีวิตกูอะ เป้านะพี่ กูเป็นที่สุดแล้วว่ะ ชีวิตกูต้องมาตกระกำลำบากป่านนี้
ตากฝนกับตากฝน
กูบ่ยอมให้เจ้าของตายดอก นี่กูว่าเงินบ่อยาก
เงิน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 
นี่
เงิน
มีกูหลายกว่าเงิน
โอ้ย
เงินกูบ่อึดบ่อยาก กูเอามาปวดเจ้าของก็ได้ต่อ ต่อ กูบ่จำเป็นต้องอยู่เมืองนี้ก็ได้
ฝนตกหนักมากเลยค่ะน้ำท่วม
ไก่
หัวหน้าไม่ยอม
กูได้ยินว่างานบุญที่งานอุดรธานีมีรถบัส พากูไปในรถบัสเนาะ
มาเผชิญคอลาย มันเป็นเรื่องอดีต และเป็นโสเพณีที่ออกมาบ่ทันเว้า เกี่ยวเกี่ยวกับเสียกับคน 2 ปีผ่านมา เป็นฮอดเมียไปบ่ได้ เขาลุกสอ